สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ วันนี้ช่องของเราก็เอาข่าวคราวแวดวงบันเทิงเกาหลีนะคะ ความคืบคืบหน้าของวง Baby Monster นะคะ ที่เรียกได้ว่ากำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า Sheesh นะคะ ซึ่ง หลายๆคนนะคะ ก็รอคอย เพลงเพลงนี้นะ ซึ่งเพลงนี้พิเศษยังไงนะคะ เพลงนี้พิเศษตรงที่ว่า เป็นการปล่อยเพลงนะคะ ที่มีสมาชิกทั้งหมดครบ เจ็ด คนนะคะ เรียกเรียกเรียกได้ว่าเป็น full team เลย โดย เมื่อไม่นานมานี้เนี่ย เพิ่งมีการเปิดตัวน้องอาฮยอนนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกทีม วงคนสุดท้ายเลยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้มีข่าวว่าน้องไม่สบายนะคะ แล้วก็ ทำให้น้องต้องรักษาตัวนะคะ ในเพลงแรกที่ได้ปล่อยออกมาเป็นเพลงเดบิวต์เนี่ยก็คือเพลง Batten Up เนี่ยก็เลยไม่มีอาฮยอนอยู่ในเพลงนะคะ แล้วก็ Stuck in the Middle นะคะ ก็ยังไม่มีน้องอาฮยอนค่ะ จนสุดท้ายนะคะ ทุกคนที่รอคอยให้ วง Baby Monster เนี่ยครบทีมความฝันก็เป็นจริงค่ะ โดยที่ประธานหยางเนี่ยนะคะ ก็ได้ปล่อยทีเซอร์เพลง Sheesh นะคะออกมาแล้วก็ได้ปล่อยภาพแล้วก็วิดีโอของ สมาชิกวง Baby Monster ครบทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ เรียกได้ว่า ทำเอาบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ย ดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ก็ สมการรอคอยค่ะ ตอนแรกก็มีแบบว่าโกรธประธานหยางนะคะ ตอนนี้ทุกคนอวยยศให้หมดเลยนะคะ คือการกลับมาของอาฮยอนเนี่ย เรียกได้ว่าสวยตาแตกจึ้งมากๆนะคะ ใครที่ ได้เห็นทีเซอร์ของวงที่ครบทีมแล้วเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าสวยมากๆ และ ในเมื่อวานนี้เองนะคะ ประธานหยางก็ได้ปล่อยทีเซอร์เพลง Sheesh ออกมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นทีเซอร์เดี่ยวของ อาฮยอนนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าไม่ผิดหวังนะคะ เหล่าบรรดาแฟนคลับทั่วโลกเนี่ย ให้ความสนใจแล้วก็เรียกได้ว่า คลิปทะลุล้านวิวไปเรียบร้อยนะคะ เพียงแค่ค่ำคืนเดียวค่ะ หนึ่งจุดห้า ล้านวิวไปแล้วนะคะ และเป็น ทีเซอร์แค่ สิบเจ็ด วินาทีนะคะ ที่ทางค่าย วาย จี ปล่อยออกมา โดยที่มีอาฮยอนเนี่ย เป็นผู้ที่ร้องนะคะ Sheesh นะคะ ห้า ห้าพยางค์ค่ะนะคะ ใน ในหัวตอนนี้ของทุกคนเนี่ย มีแต่เพลง Sheesh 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 กันหมดแล้วนะคะ คือ มันเป็นอะไรที่ สมการรอคอยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ หวังว่าทุกคนเนี่ยนะจะ ใจจดใจจ่อนะคะ รอคอยวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ ซึ่งเป็นการ เปิดนะคะมินิอัลบั้มของวง Baby Monster เนี่ยนะคะ อย่างสมการรอคอยแน่นอนค่ะ เพราะว่าแค่ทีเซอร์เนี่ยก็คือปังไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมี ทีเซอร์ของหลายๆคนตามมานะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแท่น ลูกรักของประธานอย่างอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ อาฮยอนนะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องเนี่ยนะคะ ช่วงที่มาเดบิวต์ใหม่ๆเนี่ย เรียกได้ว่ามีแฟนคลับเนี่ยโดนตกทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ปักเมนของอาฮยอนนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเปิดมาในเพลงแรกในการ เดบิวต์เพลง Batter Up เนี่ยก็ไม่มีอาฮยอนทำให้แฟนคลับรู้สึกผิดหวังมากๆนะคะ แต่ก็เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่า ทางค่ายเนี่ย ได้บอกว่าน้องเนี่ยไม่สบายแล้วก็กำลังรักษาตัวอยู่นะคะ แต่ จะกลับมาในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งทุกคนก็รอคอยนะคะ วันนี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะ การกลับมาหรือ comeback ของน้องเนี่ยเรียกได้ว่าสมการรอคอยมากๆนะคะ เธอสวยมากแล้วก็ เพลงนะคะที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าติดหูมากๆเลยนะคะตอนนี้
ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับวง
ยังไงก็
Baby Monster ด้วยนะคะ
ฝากให้บรรดาแฟนคลับทุกคนเนี่ยนะคะช่วย support
แล้วก็ฝาก ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาฮยอนคนสวยของเราด้วยค่ะ
ทั้งวงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนของใครเนี่ย
ถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ วง Baby Monster เนี่ย ก็คือ เป็นเมนหลักนะคะของเรานั่นเองค่ะ